เปิ้ล AF3 ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เชอรี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ มิ้นค่ะ
มะอึกไม่ใช่หรอ
มิ้นค่ะ
อ้าวเหรอ
ค่ะสำหรับทุกๆคนคนอื่นๆที่ไม่ได้มานะคะ อีกสี่ท่านนะคะ ก็ชื่อ
ก็มีพี่เปรี้ยวซาร่าที่เพื่อนๆทุกๆท่านอาจจะรู้จักกันแล้วเยอะแยะนะคะ
ซาร่าใช่
ก็มี
ใช่ค่ะ แล้วก็บูน่าด้วยนะคะถ้าใครเคยไปทริปon
ลูกตาล บรูน่านะคะ
the beach ใช่ไหมคะ ทะเลคราวที่แล้วนะคะซาร่ากับพี่ลูกตาลก็ไป
ใช่ก็จะได้ ใช่ ก็ไปมอบความสนุกกันอย่างล้นหลามเที่ยวนี้ก็จะเป็น Apple Cherry แล้วก็น้องมินบ้างนะคะ
ใช่แล้วค่ะแน่นอน
แต่ไงวันนี้เราก็จะมีเพลงเพลงหนึ่งที่จะให้ทุกๆท่านได้มามันและก็สะบัดกัน ยังไงก็ถ้าฟังแล้วอยากจะลุกขึ้นก็ขอเชิญเลยนะคะ ไม่ต้องเกรงใจนะคะ รับฟังกันเลยค่ะ
ฟังเลยค่ะ
ขอเสียงให้กำลังใจหน่อยได้ไหมคะ
สิ่งที่ฉันคิด สิ่งที่ฉันฝัน สิ่งที่ฉันเฝ้ารอ หรือสิ่งที่ฉันพอใจ สิ่งที่ฉันเห็น สิ่งที่ฉันสัมผัส สิ่งที่ฉันลิ้มลองหรือสิ่งที่ฉันทำไป จะต้องเป็นจริงได้ ฉันต้องโด่งดังไกลแต่ฉันไหน ที่ใครเห็นเป็นภาพลวงตา
มา
ไม่ยอมได้ยินเสียงเพลงดนตรีบรรเลงก้องไปก็ทำให้ใจได้คลายเหงา ไม่ยอมได้ยินเสียงเพลงดนตรีบรรเลงทุกคราวไม่เคยจะเหงาในใจ ดนตรีนั้นคือชีวิต จังหวะคอยลิขิตให้ชีวิตก้าวไป แสงสีที่สวยสดใส นั้นเป็นจิตใจที่สดใสเสรี เสียงปรบมือคือกำลังใจ ให้ต่อสู้ไปอย่าได้ถอยหนี ความภาคภูมิใจที่มีเกียรติยศศักดิ์ศรี จากพวงมาลัยเสียงเพลงดนตรีบรรเลงก้องไปก็ทำให้ใจได้คลายเหงา ไม่ยอมได้ยินเสียงเพลงดนตรีบรรเลงทุกคราวไม่เคยจะเหงาในใจ อ้าวลุกขึ้นมาเต้นกันแล้ว ใครสายได้สายเลยนะคะ รอบนอกเนี่ยก็สามารถลุกขึ้นมาสายกับพวกเราได้นะคะ อยากหอมกันลุกขึ้นมาเต้นนะคะ One two three ดนตรีนั่นคือชีวิต จังหวะคอยลิขิตให้ชีวิตก้าวไป แสงสีที่สวยสดใส มันเป็นจิตใจที่สดใสเสรี เสียงตบมือคือกำลังใจ ให้ต่อสู้ไปอย่าได้ถอยหนี ความภาคภูมิใจที่มีเกียรติยศศักดิ์ศรี จากผู้จังหวะมันน่าสนุกเอาเลยเอาลุกขึ้นมาใกล้ๆยกทางซ้ายยกทางขวาเราไม่ต้องกลัวเรามันก็ได้ซ้ายนิดขวาหน่อยนั่งใจลอยลองดู